ตลาดเนี่ยเรามองว่าควรจะกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งหรือปัจจัยที่จะมีผลกระทบกับ earning ใน สองสาม ปีนี้มากกว่ากับโปรเจกต์ในอีก
อืม
หกเจ็ด ปีข้างหน้า คือตอนนี้มันถามว่าจะมันจะมีอะไรมา convince ว่ามันจะดีหรือมันไม่ดีเนี่ย มันยังไม่มีอะไรที่แบบโอ้โหชัดเจนได้ขนาดนั้น
อืม
มันยัง too early นะที่จะบอกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม
อืม
สมมุติมันเกิดเหตุการณ์อะไร
ครับ
something บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยภายในปีสองปีเนี่ยไอ้ เก้าพันหนึ่ง อาจจะกลายเป็นของถูกก็ได้เราไม่มีทางรู้เลย
พี่มดครับ ตกลงเกิดอะไรขึ้นกับราคาหุ้นของ BDMS หุ้นของโรงพยาบาลกรุงเทพยังลงต่อครับ พี่มดครับ
ค่ะ ก็เอ่อขอสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่ BDMS ประกาศออกมาก่อนนะคะ ก็คือเมื่อวันพุธเนี่ยช่วงเย็นนะคะเอ่อมีการประกาศลงทุนเอ่อทั้งหมดเนี่ยรวมประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ล้านนะคะ ในโครงการที่ชื่อว่า BDMS Silver Wellness and Residence นะคะ อันเนี้ยเป็นการเอ่อเช่านะคะเอ่อที่ดินนะจากทรัพย์สินนะคะ เป็นเวลาเอ่อสามสิบบวกสามสิบ คือ หกสิบ ปีนะคะเอ่อโดยใช้เอ่อค่าเช่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เอ่อ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านนะคะ แล้วก็เอ่อจะมีงบในการที่จะสร้างตึกอีกประมาณ สาม ตึกในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะคะ จะใช้เวลาเอ่อ develop ไอ้โครงการนี้ทั้งหมดก็คือประมาณ หกจุดห้า ปี นะคะ
ครับ
เขาคาดว่าจะเปิดในปี สองพันยี่สิบเก้า นะคะ ก็เอ่อสำหรับคอมเมนต์ของเรานะคะ โดยภาพรวมตรงเนี้ยในเรื่องของการ move เข้าไปที่ที่ตัวธุรกิจ wellness ตรงเนี้ยเรามองว่ามันก็เป็น direction ที่ถูกต้องนะคะเอ่อ wellness เนี่ยมันกำลังเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ตัว BDMS เองเนี่ยก็จะสามารถเขาเรียกว่าต่อยอดนะคะ ความชำนาญเอ่อในการรักษาพยาบาลเนี่ยไปสู่การเป็นเอ่อ wellness นะคะ
อืม
แล้วก็ไอโครงการที่จะทำเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่ลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็น mixed use ก็คือมีคอนโดมิเนียม มีโรงแรม มีเอ่อ facility ต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นนะคะของการลงทุนสำหรับ BDMS อย่างเช่นเขาก็สร้างคอนโดมานะ ขายคอนโดได้กำไรมาก็คล้ายๆกับเอามาเอ่อชดเชยไอ้ค่าเช่าที่จ่ายไปบางส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไอ้ธุรกิจที่เหลือเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีต้นทุนที่สูงเหมือนกับตอนแรกนะคะ
ครับ
มันอันนี้เป็นภาพที่เรามองว่าเออมันเป็นเป็น direction ที่ถูกนะคะ แต่สิ่งที่เป็น concern อยู่เนี่ยก็คือว่า execution นะคะการดำเนินงานเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอ่อประเด็นแรกก็คือ BDMS เนี่ยคงจะต้องไปหาเขาเรียกว่าเอ่อผู้เชี่ยวชาญนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเอ่อ property developer นะคะแล้วก็เอ่อคนที่รันโรงแรมได้นะมาช่วยรันในธุรกิจอันนี้เพราะว่าเขาทำ
อืม
wellness นะแต่ว่าโรงแรมกับคอนโดเนี่ยเขาไม่ได้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเขาต้องไปหาคนมาทำซึ่งตรงเนี้ย เอ่อเขายังไม่ได้เปิดเผยว่าจะเป็นใครนะคะแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าใครล่ะที่จะมานะถ้าชื่อเสียงดีเนี่ยมันก็สร้าง confidence นะให้กับ เอ่อนักลงทุนนะว่าเออโครงการน่าจะไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นแบบชื่อเสียงไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะดูแย่นะคะส่วนอันที่สองก็คือเอ่อเอ่อ concern ในเรื่องของ การก่อสร้างนะคะการขอ อี ไอ เอ นะอันเนี้ยมันประมาณเกือบหกปี
อืม
มันมีโอกาสที่จะ delay และยิ่งโครงการใหญ่อย่างเงี้ย อี ไอ เอ แบบปีกว่านะการก่อสร้างอีกเพราะเนี่ยก็ยังมี
อืม
risk อยู่เนาะว่าเอ๊ะมันจะมันจะได้ตามนั้นหรือเปล่านะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ cost หรือว่าต้นทุนเนี่ย ไอ้ค่าเช่าที่ดินเนี่ยที่จ่ายไป เก้าพันหนึ่ง ที่จะจ่าย เก้าพันหนึ่ง เนี่ย เอ่อถือว่าค่อนข้างสูงนะแพง
ครับ อืม
นะเพราะว่า
ครับ
เอ่อ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยเช่าเอ่อสิบสามไร่หกสิบปี
อืม
นะคะแต่ถ้าเราไปเทียบดีลที่คล้ายๆกันก็คือของดุสิตนะซึ่งเขาเกิดไอ้ดีลของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นห้าปีที่แล้วเนี่ยดุสิตเนี่ยเช่าเอ่อ
ครับ
เจ็ดพันสามร้อย ล้าน ยี่สิบสาม ไร่ นะต่อให้รวมเงินเฟ้อมาแล้วเหอะก็ไอ้ เก้าพันหนึ่ง ก็ยังดูค่อนข้างแพงนะดูถ้าเทียบกับ transaction ที่เกิดขึ้นแต่ว่าบริษัทก็บอกว่ามันก็เป็นราคาตลาดนะมีเอ่อเอ่อบริษัทมาประเมินนะสาม สามแห่งนะคะก็เขาก็มองว่านี่คือราคาตลาดนะ ซึ่งพอ cost มันเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาขายของอ่ะมันก็ต้องขายแพงด้วยมันจะได้ cover cost นะซึ่ง
ครับ
ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็มีการให้แนวทางนะคะในเรื่องของเอ่อคอนโดนะคะว่าเอ่ออาจจะขายมูลค่าโครงการเนี่ยประมาณ หมื่นหกพัน ถึง หมื่นแปด พันล้านนะสองตึกนะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วถ้าเกิดเราตีกลับมาเป็นตารางเมตรเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่แสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น ต่อตารางเมตรนะซึ่งถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะสำหรับที่ leasehold นะคะแต่ว่าอันนี้มันก็อีกเป็นอีก
ครับ
สามสี่ ปีนะเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะถูกก็ได้นะราคานี้นะคะมันก็เอ่อเป็นอะไรที่เรามองว่ามันก็ยังเป็น
ครับ อา
uncertainty อยู่นะคะแล้วก็ ในมุมมองของเราเนี่ยเราจะยังไม่ใส่อะไรเข้าไปในตอนนี้ในแง่ของ forecast เพราะว่า
ครับ
เอ่อใส่อย่างเดียวก็คงเป็นเรื่องของ เอ่อ เงินที่จะจ่ายเป็นค่าเช่าที่เนี่ย สองพันห้าร้อย นะคะ เอ่อ
ครับ
ล็อตแรกในเดือนมิถุนายนนะ ซึ่ง
อืม
มันก็จะเปลี่ยนจากเงินสดไปเป็น asset นะ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยกว่าจะเริ่มมี CAPEX มีอะไรเข้ามาเนี่ยก็ประมาณปี สองพันยี่สิบห้า นะ เพราะฉะนั้นภายใน
อืม
สองสาม ปีเนี้ยเราจะยังไม่ได้เห็นอะไรกับ กับ balance sheet หรือว่า พี แอนด์ แอล เท่าไหร่นะ เอ่อ ดอกเบี้ยรับอาจจะลดไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นนัยยะนะคะ
อืม
เอ่อ เราก็เลยไม่ใส่นะ ทีนี้สมมุติตัวเลขที่บริษัทให้มาสมมุติว่าเขาทำได้นะ เราก็ไปลองคำนวณคำนวณคำนวณละ
ครับ
อ่ะ มันก็จะออกมาประมาณสักบาทหนึ่งถึงสี่บาท โปรเจกต์เนี้ยถ้า
บาท
success หนึ่งบาทถึงสี่บาทให้กับ BDMS
อืม ครับ
แต่ว่าก็มันก็เป็น assumption นะที่คุณก็ต้องเชื่อว่ามีคนซื้อนะที่
อืม
สี่แสน สี่แสนห้า อะไรประมาณนี้นะคะ
ต่อตารางเมตร
เอ่อ ต่อตารางเมตรใช่นะคะ
ครับ
งั้นก็อ่ะทำให้ตัวเลขให้ดูเฉยๆอ่ะทีนี้เอ่อถ้าดูจากราคาหุ้นก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นะ คนก็อาจจะดูกังวลนิดนึง
ครับ
แต่ทีเนี้ยเอ่อเรามองว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูโปรเจกต์เนี้ยใน สองสาม ปีเนี้ยมันจะยังไม่ได้มีอะไรมากระทบกับตัวเลขเท่าไหร่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตลาดเนี่ยเรามองว่าควรจะกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งหรือปัจจัยที่จะมีผลกระทบกับ earning ใน สองสาม ปีนี้มากกว่ากับโปรเจกต์ในอีก
อืม
หกเจ็ด ปีข้างหน้านะคะ
ครับ
ซึ่งภายใน สองสาม ปีนี้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเปิดประเทศ คนไข้ต่างประเทศเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นการเติบโตกำไรที่ดีขึ้นของ BDMS นะคะ มากกว่าเอ่อ impact จากเรื่องอีก อีกหก อีกหกปีข้างหน้า <laughs> ซึ่งไม่ยังไม่มีใครรู้เลยว่า
หกปีครึ่ง
ใช่ ว่ามันจะ มันจะเกิดจริงหรือเปล่าระหว่างทางสมมุตินะ worst case เกิดแบบ เอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วเนี่ย มันก็ มันก็ดูยัง ยัง คือตอนเนี้ยมันถามว่าจะ มันจะมีอะไรมา convince ว่ามันจะดีหรือมันไม่ดีเนี่ย มันยังไม่มีอะไรที่แบบ
อืม
โอ้โห ชัดเจนได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราคิดว่า โอเค ราคาอาจจะเอ่ออ่อนลงช่วงนี้คนอาจกำลังแบบ เอ่อกำลังคิดไตร่ตรองกันอยู่เนาะ แบบกำลังย่อยข้อมูลนะคะ
ครับ
เอ่อ เรามองว่าราคาที่อ่อนตัวลงมาเนี่ย ก็เป็นโอกาสในการลงทุนนะคะ แต่ว่าคงไม่ต้องแบบรีบมากนะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
เอ่อ เวลามีข่าวอย่างเงี้ย มันก็อาจจะใช้เวลาสักพักนะ กว่าราคาจะแบบว่าลงไป
อืม
คนที่แบบไม่ชอบเนี่ยขายจนหมดละ สุด แล้วเราก็ค่อยไป ค่อยไป เอ่อ ลงทุนค่ะ
พี่มดครับก่อนจะถามพี่มดว่าแล้วหลักทรัพย์กสิกรไทยยัง
ค่ะ
recommend เหมือนเดิมไหม ราคาเป้าหมายมีปรับเปลี่ยนหรือเปล่า ขอสั้นๆ สาม ประเด็นครับ
ค่ะ
สำหรับ บีดี
ก็
เอ็ม เอส หรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย สำหรับโครงการลงทุนนะ โครงการเนี้ยที่กำลังคุยอยู่เนี่ยประมาณเกือบๆ สองหมื่นสี่พัน ล้าน ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ หก ปีครึ่ง ในภาวะแบบนี้แม้ว่าจะมองไปยังอนาคตข้างหน้า มันจะเป็นภาระหนี้ที่หนักไปไหมสำหรับ BDMS ครับ พี่มดครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้หนักเกินไปนะ เพราะว่าตอนนี้ BDMS เนี่ยมีเงินสดในมือประมาณหมื่นล้านนะ
อืม
หมื่นล้านเนี่ยแล้ว operation เนี่ยก็มีเงินเข้ามาทุกทุกปีนะคะ แล้วก็ไอการลงทุนที่ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยมันไม่ได้จ่ายทีเดียว มันไม่ได้จ่ายวันนี้ทีเดียว มันจะเป็นการทยอยจ่ายอย่างเช่น ในปีแรกเนี่ยก็คือปีนี้เนี่ยเอ่อมันจะลงทุนประมาณ สองพันห้าร้อย นะเป็นค่าเช่านะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือที่เป็นอีก หกพัน กว่าล้านเนี่ยคือไปจ่ายตอนโครงการเสร็จ
อืม
ซึ่งถ้าโครงการเสร็จตอนนั้นเนี่ยขายคอนโดมาได้เงินก็เอาไปโปะแล้ว
อืม
มันก็เหมือนกับใช้เงินหมุนกันอยู่ในนั้นแหละ มันก็
ครับ
มันอาจจะไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เอ่อไอ้ตัวส่วนก่อสร้างเนี่ยก็คือ หมื่นสี่พัน เนี่ย มันก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็น cost ของคอนโดนะ อีกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าตรงเนี้ยเป็น fixed cost นะ ก็ก็จะทยอยเป็นเขาเรียกเป็น เอ่อ asset ที่เข้ามา คือ cash อาจจะลดลงไปแต่ว่า asset จะเพิ่มขึ้น แต่มันจะยังไม่ตัด ดี พี จนกว่ามันจะ operate ก็คืออีก หก ปี ก็จะเห็นก็เหมือนกับเป็นการ move ไอ้ cash เนี่ยไปอยู่ที่ เอ่อ ไอ้ fixed asset สินทรัพย์ที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะ แต่จะยังไม่มีการตัด แล้วก็เงินกู้ที่จะ เอ่อ เอามาใช้ support โครงการเนี่ย เอ่อ โดยหลักการทางบัญชีเนี่ยมันก็จะต้องไป capitalize ก็คือมันไม่ได้ออกมาเป็นดอกเบี้ย มันจะเข้าไปอยู่ในในต้นทุนของของ เอ่อ ที่ดินอุปกรณ์ที่อาคารอุปกรณ์นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันโอ้โหมันทำให้ BDMS ดูแย่แบบไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูแย่เลย เพราะว่า เอ่อ operation ของ
ครับ
BDMS เนี่ยกำไรต่อไปเนี่ยมันคือปีละเป็นหมื่นล้านอ่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ cash flow มันต้องมากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นมันมันมากเพียงพอที่จะ เอ่อ support โครงการค่ะ
ครับ ประเด็นที่หนึ่งพี่มดบอกว่าเนี่ยภาระแค่นี้เมื่อมองกับ ชั่งน้ำหนักโดยรวมทั้งหมดเนี่ยไม่ถือว่า BDMS โรงพยาบาลกรุงเทพก่อหนี้มากเกินไปไม่ไม่มากนะน่าจะพอไหวประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นที่ทาง BDMS ชี้แจงบอกว่าจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนโครงการนี้หนึ่งเขาบอกว่าใช้เงินจากกระแสเงินสดของเขาพี่มดบอกว่าในกระเป๋ามีอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้าน สองนะครับก็คืออาจจะไปกู้ กู้แบงค์นะบางส่วนมาลงด้วยหรือถ้าไม่พอก็อาจจะออกหุ้นกู้นะนี่คือสามแหล่งในการจะเอามาลงในโครงการนี้ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านเพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งพี่มดบอกว่าไม่น่าจะเป็นการก่อหนี้มากเกินไปนะถ้าดูจากฐานะของ BDMS ประเด็นที่สองครับพี่มดครับ ถ้าเราประเมินณขณะนี้โครงการเนี้ยนะครับ Wellness นะครับบนเนื้อที่นะบนเนื้อที่ สิบสาม ไร่นะที่เช่าจากสำนักทรัพย์สิน สามสิบ ปีบวก สามสิบ ปีเนี่ยเราประเมินได้ไหมครับว่าเอ๊ะมันน่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มครับประเด็นนี้ครับคุ้มไม่คุ้มครับพี่มดเบื้องต้น
ก็มันก็จะกลับมาที่ประเด็นที่พี่บอกว่าเป็น concern อยู่ว่าต้นทุนมันสูง มันจะขายได้หรือเปล่า ถ้าขายราคาแพง ถ้าเป็น Prime Area เนี่ย บางที่มันก็ขายได้ไง ของแพงถ้ามันดีอ่ะ คนมันก็ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถามว่าคุ้มไม่คุ้มตอนเนี้ย มันอาจจะยังดูยาก เพราะว่าสมมุติเขา เขาต้นทุนเขา เก้าพัน เนี่ย เขาขายได้จริงๆอ่ะ สี่แสน เนี่ย มันก็คุ้ม
อืม
ถูกไหม มันมันเป็นอะไรที่แบบพูดถึงอนาคต
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่มีทางจะคอน confirm ได้นะว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้
อืม
สมมุติเราจะบอกว่าเขาทำไม่ได้
ครับ
เราจะบอกว่าเหตุผลคืออะไรอ่ะ มันก็มันก็พูดไม่ได้
อืมอืม
แต่ว่าจะทำได้
ครับ
ก็ยังไม่มีเหตุผลอีกจะไป support เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
พี่ว่ามัน มันยัง too early นะที่จะบอกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม
อืม
สมมุติมันเกิดเหตุการณ์อะไร
ครับ
something บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย ภายในปีสองปีเนี่ย ไอ้ เก้าพันหนึ่ง อาจจะกลายเป็นของถูกก็ได้ เราไม่มีทางรู้เลย
อาๆเป็นไปได้
ถูกไหม
<chuckles> ก็เป็นไปได้
เออมันก็ มันก็ เพราะฉะนั้นมันก็ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ ก็ยัง ยัง ยังพูดยากนะ แต่พี่เชื่อว่า
ครับ
โอเค ถ้า ถ้า ถ้าคนมองแบบภาพแบบไม่สนใจอะ มันจะกี่ปีเนี่ย ลงทุนแบบ สองหมื่น ล้านเนี่ย ฉันไม่เอาด้วย
อา
อย่างงี้
<chuckles>
ก็อาจจะ เขาก็อาจจะขายออกมานะแต่อย่างที่พี่บอกว่า
ครับ นะ ครับ
เรื่องเนี้ยมันจะยังไม่ได้เห็นผลกับ กับ เอ่อ เขาเรียก เอ่อ earning ของเรา คือมันเป็นเรื่องแบบอีก
อืมๆ
ห้า ปี หก ปีอะ เรามองสิ่งใกล้ๆวันนี้
ครับ
คือ <chuckles> Foreign กลับมานะ
โอเค
เอ่อ reopening แต่ว่าก็
ครับ
มัน เราก็ไม่อยากไป ไป ไป เขาเรียกว่าไป ไป เอ่อ against นะ เทรนด์ตลาดที่แบบอาจจะมองว่ามันไม่ดีเนี่ย
ครับ
แต่เรามองว่า อ่ะ ถ้าไม่ดีเนี่ย ราคาอ่อนลงมาเนี่ย เราก็บอกหาจังหวะแล้วกัน รอ เพราะว่า
อืมๆ
มัน fundamental ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ change อะไรไปขนาดนั้นค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นคำถามที่สองประเด็นที่สองพี่มดบอกมันเร็วไปที่จะมาบอกว่า BDMS ลงทุน สองหมื่น กว่าล้านสร้าง Wellness เนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้ม <chuckles> อันนี้ก็ดอกจันไว้ก่อนประเด็นที่สามครับพี่มดครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
อืม
BDMS เคยมีโครงการ BDMS Wellness Resort ที่ที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ไม่นานมาเนี้ยใช่ไหมครับพี่มด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะประเด็นก็คือว่าแล้วแล้วจะสร้างใหม่อีก
ใช่ๆๆ
Wellness อีกเนี่ยมันจะไปกระทบโครงการที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ไหมครับพี่มดครับ
อ่า เขาก็ เอ่อ ทาง BDMS เนี่ยอธิบายนะคะว่าอีก หก ปีเนี่ยเขาเชื่อว่า เอ่อ capacity ของ wellness ที่วิทยุเนี่ยมันจะเต็ม
อืม
เพราะว่าที่วิทยุเนี่ย
โครงการแรก
เอ่อพื้น ใช่ ๆ เพราะว่าที่วิทยุเนี่ยมันตึกมันเล็กนะ มันไม่ใช่ มันที่ ที่ส่วนใหญ่มันเป็นพื้นที่ของโรงแรมนะ อันนั้นก็จะเป็นออกแนวโรงแรมอะไรไป ซึ่งตัว Wellness เนี่ยมันจะมีอยู่ตึก Esplanade อันเดิมของเขาเนี่ย
อืม
เอ่อ ซึ่ง เอ่อ BDMS บอกว่าที่เนี่ยมีศูนย์หลักๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสี่ ศูนย์ แต่ที่ใหม่เนี่ยจะมีแบบโอ้โหเป็นสิบเลย เป็นขยายเพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่ง เอ่อ เขาเชื่อว่าในอีก อีกหกปีเนี่ย เขาคิดว่า demand น่าจะ เขาน่าจะเต็มแล้ว ซึ่งถ้าไม่ทำวันนี้เนี่ย ถึงวันนั้นเนี่ยเต็มแล้วก็เสร็จแล้ว มันก็จะไม่มีที่ที่จะไปต่อค่ะ
อืม ครับ นะสรุปก็คือประเด็นนี้เนี่ยอาจจะกระทบบ้างในช่วงแรก แต่ว่าทำไปทำไปน่าจะ น่าจะดีกว่าไม่ทำ อย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่มด
ใช่ใช่ ใช่ พี่ เพราะจริงๆอ่ะพี่ก็รออยู่นะว่า ไอ้ ไอ้หมื่นล้านที่กองอยู่เนี่ยเขาจะไปทำอะไรนะ
ครับ โอเค
มันน่าจะทำอะไรที่มันแบบว่าออกมาแบบสร้างรายได้สร้างอะไร
อืม
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็น
ครับ
long term เราก็ต้องเข้าใจนะในลักษณะที่โครงการเป็นแบบ
อืม
สามสิบ ปี หกสิบ ปีเนี่ย อืม
ครับ แต่ เอ่อ คนตังเยอะนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะพี่นะ
อ่า
<chuckles> ไม่รู้จะเอาตังไปทำอะไรให้คุ้มค่านะครับ เอาละครับ
ค่ะ
ดังนั้นคำแนะนำอย่างเป็นทางการของหลักทรัพย์กสิกรไทยโดยพี่มดนะครับ คุณปิยะฉัตร รัตนสุวรรณ นะ ซื้อหรือแค่ถือ BDMS หุ้นของโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ค่ะ เรา เรายังซื้ออยู่นะคะ Target ยังอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง ซึ่งไม่ได้รวม Impact จากเรื่องของโครงการนี้เข้ามานะคะ
ครับ ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมถูกไหมครับพี่มดครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังแนะนำซื้อ BDMS เหมือนเดิมนะ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อเหมือนเดิม
ค่ะ
เป้าพื้นฐานปลายปี ยี่สิบแปด บาทกับอีกยี่สิบสตางค์
เอ่อ มันเป็นกลางปีแล้ว
กลางปีนะ
เป้ากลางปีหน้า
สิบสอง เดือนข้างหน้าใช่ไหมพี่
อ่า สิบสองเดือนข้างหน้าค่ะ
โล เป้า สิบสอง เดือนข้างหน้านะ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ อันนี้พี่มดบอกว่ายังไม่ได้รวมนะมูลค่าที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากโครงการลงทุน สองหมื่น กว่าล้านนี้ ยังไม่รวมนะ ยังไม่รวมนะ
ค่ะ
นะครับ หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus ศูนย์ศูนย์แปด ของเราครับ ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับ โดยขวัญใจคนเดิมครับ อาจารย์เอ คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับ รอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่น สอง รอบก่อนจะเจอวันจริงด้วย สิทธิ์เก่าได้แต้มต่อ สิทธิ์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วย สนใจติดต่อสอบถามทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ